โอ้ทุกคนวันนี้มาเจอกับรถก่อสร้างของเล่นของเรานะคะ นี่กองทัพมาเลย มีรถ grader ไปเลยไปก่อนเลยนะ อืม นี่ grader ไปก่อนเลย แล้วก็รถเจาะ นี่ รถเจาะมาแล้วบุนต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 ุน รถบรรทุก ไปแล้วอันนี้รถสะพานไฟนี่ บุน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  ต่อแถวกันมาเลย รถ grader บุนบุน นี่รถแมคโคร ตึงตุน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 บุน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 นี่ นี่ส่วนนี้รถคีบ อูน รถบดมาแล้วจ้า งานบดต้องยกให้เรา คันจิ๋วๆนี่เอง ขึ้นมาเลยวุนวุนนี่ ส่วนเรารถ grader ฟาฟ ตุ้ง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  จ้า นี่เกตด้วยขนของด้วยอยู่นี่จ้า รถขนน้ำมาแล้ว ตุ้ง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 อยู่ใกล้ๆกันเลย นี่รถอะไรก็ไม่รู้นี่เห็นไหมมันไม่มีกระบะแล้วน้องๆว้าจอรถบดมาแล้วจอทุกคนโอเควันนี้เราลากันไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะคะบ๊ายบาย